มหกรรมเรือไฟนครพนมมีให้ชมทุกวันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยวันแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปล่อยเรือไฟให้ชม เป็นเรือไฟเฉลิมพระเกียรติ เรือไฟวิทย์เจ็ดลำ เรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนม และวันอื่นๆตามกำหนดการที่ทางเพจนครพนมได้โพสต์หน้าเพจ วันสำคัญเป็นไฮไลท์ของงานวันที่ เจ็ด ตุลาคม พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เรือไฟโชว์จะปล่อยให้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มด้วยเรือไฟเฉลิมพระเกียรติ ไฮไลท์สำคัญของงานมีประกวดเรือไฟทั้ง สิบสอง อำเภอ เริ่มด้วยอำเภอนาว่า สิ้นสุดที่อำเภอธาตุพนม วันที่ แปด ตุลาคม วันสุดท้ายยังมีโชว์เรือไฟให้ได้ชมกันค่ะ สำหรับจุดปล่อยเรือไฟจะเริ่มที่จุดสร้างเรือไฟแต่ละอำเภอ เริ่มจากบริเวณพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่า และจุดสิ้นสุดหมู่บ้านวัฒนธรรมเก้าชนเผ่า มาชมมาเที่ยวกันแบบยาวๆ สิบสอง วัน สิบสอง คืน งานจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง แปด ตุลาคม ณ บริเวณริมฝั่งโขง แล้วพบกันนะคะ